นิทานเรื่องจ๊อดผู้ซื่อสัตย์ ในป่าแห่งหนึ่ง มีลิงชื่อจ๊อดและชะนีชื่อซาร่าที่เป็นเพื่อนสนิทกัน วันหนึ่งระหว่างเดินเล่นในป่า จ๊อดกับซาร่าพบกล่องไม้เก่าๆ ที่ทิ้งอยู่ในป่า ภายในกล่องมีทองคำและอัญมณีที่ดูมีค่ามาก พวกเขาทั้งสองดีใจมาก แต่ก็รู้ว่ากล่องนี้อาจเป็นของใครบางคนที่หายไป หลังจากที่พบสมบัติ จ๊อดเริ่มคิดมาก เขารู้สึกว่ามันมันอาจช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาพบนั้นอาจเป็นของคนอื่น ซาร่ามองเห็นจ๊อดและเตือนเขาว่า
ถ้าเราเอาของที่ไม่ใช่ของเราไป เราก็จะไม่ได้รับความสุขจริง ๆ นะจ๊อด ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ทั้งสองได้เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านใกล้ๆ ซึ่งเจ้าของกล่องสมบัติน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนั้น เมื่อไปถึงพวกเขาก็ได้พบกับเจ้าของกล่องสมบัติจริงๆ เจ้าของกล่องยิ้มอย่างขอบคุณและกล่าวว่า
พวกเจ้าทั้งสองช่างซื่อสัตย์จริงๆ ขอบใจมากๆ ที่นำสิ่งนี้กลับคืนมา
หลังจากการผจญภัยครั้งนี้ จอร์จได้เรียนรู้ว่าความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่การทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของคนอื่น แต่เป็นการทำสิ่งที่ถูกต้องตามใจของตัวเอง เพื่อรักษาความสุขในใจ แม้จะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างไป ข้อคิดจากนิทานความซื่อสัตย์คือคุณธรรมที่ทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง แม้ในบางครั้งจะต้องเผชิญกับการล่อลวง แต่การทำสิ่งที่ถูกต้องจะทำให้เราภูมิใจในตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเสมอ จัดทำโดยเด็กชาย paramate chareanporn มัธยมศึกษาปีที่ สาม เลขที่